เปิดตัวหนุ่มเอเชียโกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูดเรื่องเดียวกับญาญ่านอกจากนางเอกซุปตาไทยญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันจะโกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูดครั้งแรกในโปรเจกต์ภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth ประกบคู่สองพระเอกดัง มิเชเล่ มอโรนและวิลเลียมโมเซลี่แล้ว อีกหนึ่งนักแสดงที่น่าจับตามองในเรื่องนี้เช่นกันก็คืออดีตนักร้องดัง ที่ผันตัวเป็นนักแสดงเกาหลีใต้อเล็กซานเดอร์อดีตสมาชิกคิสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เค เอส ที Tango Music ประกาศว่าอเล็กซานเดอร์ ได้รับบทบาทในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Home Sweet Home Rebirth ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากวิดีโอเกมยอดนิยมในภาพยนตร์เรื่องนี้ อเล็กซานเดอร์รับบทเป็นพระภิกษุผู้ลึกลับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของตัวเอกอย่างเจค รับบทโดยวิลเลียมโมเซลี เขามีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือภรรยาของโมสลีย์และเผชิญหน้ากับศัตรูของภาพยนตร์เรื่องนี้ Home Sweet Home Rebirth เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมเอาชีวิตรอดระทึกขวัญที่ได้รับการยกย่อง อย่างกว้างขวาง ซึ่งมียอดขายมากกว่า หนึ่งล้านชุดทั่วโลก อเล็กซานเดอร์มีกำหนดจะเริ่มถ่ายทำ Home Sweet Home Rebirth ในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของเขา